มุมมองไลลี่ ฉันพาเนียสเปอร์และยายาโคมาไปรักษากับคุณจอย คุณจอยเรียก แฮปปี้นัสจ๊ะ แฮปปี้นัสเดินมาพร้อมกับรถเข็น ฉันวางโปเกบอลของยายาโคมาและวางเนียสเปอร์ลงบนเตียง แฮปปี้นัสเข็นรถเข็นไปทางห้องพยาบาล พรุ่งนี้เช้าค่อยมารับกลับมารับนะจ๊ะ ฉันพยักหน้าให้คุณจอยแล้วเดินกลับห้องพักของฉันแล้วคิดกับตัวเองในใจว่าฉันต้องแข็งแกร่งให้มากกว่านี้ แต่ว่าเมื่อกี้เนียสเปอร์ทำได้ยังไงนะอยู่ๆก็หายตัวแล้วไปอยู่บนหัวของเมทากรอส ฉันหยิบโป๊กเด็กขึ้นมาดูข้อมูลทำให้ฉันได้รู้ว่ามันคือท่า teleport ไลลี่พูดขึ้น เนียสเปอร์เรียนรู้ท่า teleport นี่เอง ฉันคลายความสงสัยของฉันพร้อมกับปิดไฟแล้วเข้านอน
มุมมองของอาร์คผมตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าผมอยู่บนเตียงพยาบาล แล้วมองไปทั่วห้องเวลาตอนนี้คือเที่ยงคืน 22 นาที ผมเห็นยายาโคมาอยู่เตียงข้างๆผมรู้สึกเจ็บไปทั้งตัวแล้วคิดขึ้นว่า เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ฉันโดนเมทากรอสโจมตีจนไปกระแทกกับกำแพงล่ะเนี่ย ความทรงจำหลังจากที่อาร์คหมดสติเริ่มพรั่งพรูออกมา นี่ฉันใช้ teleport ได้ด้วยหอรออ ช่างเถอะจะสนไปทำไมเพราะตอนนี้เป็นเวลาลองของใหม่ไงล่ะ อาร์คกระโดดออกจากเตียง จะใช้ teleport ก็คงต้องนึกถึงสิ่งที่กำลังจะไปหาสินะ อาร์คหลับตาแล้วนึกถึงไลลี่ อาร์คโผล่มาที่เตียงของไลลี่แล้วเห็นไลลี่กำลังนอน อยู่แต่ไม่ได้ห่มผ้าห่มผมจึงใช้พลังจิตนำผ้าห่มมาห่มให้ไลลี่ ผม teleport กลับไปบนเตียงห้องพยาบาลเพื่อไม่ให้ใครสงสัย อาร์คทิ้งตัวลงบนเตียงทันทีเพราะบาดแผลจากการต่อสู้กับเมทากรอสยังไม่หาย ทำให้อาร์ครู้สึกเหนื่อยมากแล้วผอล้ออยหลับไป เช้าวันต่อมา ไลลี่มารับผมกับยายาโคมาแฮปปี้นัสลากรถเข็นที่มีผมและโปเกบอสของยายาโมออกจากห้องพยาบาล แล้วเข็นไปหาไลลี่ที่เคาน์เตอร์ของคุณจอย Pokémon ทั้งสองตัวหายดีแล้วจ้ะ ไลลี่หยิบโปเกบอลของยายาโคมาเก็บใส่กระเป๋า แล้วอุ้มผม ขอบคุณค่ะคุณจอย ไลลี่เดินออกจากโรงแรมแล้วพูดกับผมว่า เมื่อวาน เก่งมากเลยเนียสเปอร์ ตอนที่ไลลี่ชมผมมันทำให้ผมรู้สึกเขินนิดหน่อย งั้นเราไปท้าชิงเข็มกลัดยิมแรกกันเถอะ ไลลี่ได้วิ่งไปที่เมืองฮาคุดันซิตี้เพื่อจะไปท้าทายฮาคุดันยิม ว่าแต่ฮาคุดันซิตี้ไปทางไหนล่ะ มุกนี้อีกแล้วหรอ ผมพูดพร้อมกับทำหน้านิ่งๆ ไลลี่จึงเดินไปดูแผนที่เมือง ได้เส้นทางแล้วมุ่งหน้าไปสู่ฮาคุดันซิตี้กันเลย พวกเราใช้เวลาสักพักก็มาถึงฮาคุดันซิตี้กันแล้ว แล้วฮาคุดันยิมอยู่ตรงไหนกันล่ะ ผมตบมุกด้วยการเอียงหัวไปข้างๆ โอ้เทอามาท้าทายฮาคุดันยิมงั้นเหรอ เสียงผู้หญิงปริศนาพูดขึ้นมา ใช่ค่ะเรามาท้าทายยิมค่ะ งั้นเดินไปทางแล้วเลี้ยวซ้ายก็จะเจอฮาคุดันยิมแล้ว ไลลี่กล่าวของคุณผู้หญิงคนนั้นแล้ววิ่งไปทางฮาคุดันยิม แต่ผมรู้อยู่แล้วว่าเธอคือวิโอลายิมลีดเดอร์ของฮาคุดันยิม ไลลี่ได้มาถึงฮาคุดันยิมเธอยืนตรงหน้ายิมแล้วตะโกนว่ามาท้าแข่งยิมค่ะ วิโอลาโผล่มาด้านหลังแล้วพูดขึ้นว่าฉันวิโอลายิมลีดเดอร์ของฮาคุดันยิมแห่งนี้ เป็นคุณเองเหรอไลลี่พูดด้วยน้ำเสียงตกใจ แต่อาร์คไม่ตกใจเพราะอาร์ครู้อยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว วิโอลาพาเราเดินเข้ามาข้างในฮาคุดันยิมเพื่อไปสนามประลอง มีรูปภาพ Pokémon แมลงเต็มไปหมด ไลลี่อุทานขึ้น ว้าว สวยจัง ฉันเป็นช่างภาพนะชอบถ่ายภาพ Pokémon แมลงนะ ในขณะที่วิโอลาเดินไปคุยไปกับไลลี่ เรามาถึงแล้วสนามประลอง กรรมการอธิบายกฎ ใช้ Pokémon ได้ฝ่ายละ2ตัวผู้ท้าชิงสามารถเปลี่ยนตัว Pokémon ระหว่างต่อสู้ได้ แต่ยิมลีดเดอร์ไม่สามารถเปลี่ยนตัว Pokémon ระหว่างต่อสู้ได้ หากรู้กฎแล้วทั้งสองฝ่ายเตรียมตัว battle start ออกมาอาเมทามะ ไปเลยเนียสเปอร์ ผมกระโดดออกมาด้านหน้าพร้อมกับตั้งท่าต่อสู้ อาเมทามะใช้ลำแสงแช่แข็ง เนียสเปอร์หลบแล้ววิ่งเข้าประชิดตัว อาร์คหลบลำแสงแช่แข็งแล้วเข้าประชิดตัวอาเมทามะสำเร็จ ตอนนี้ล่ะใช้กรงเล็บ อาเมทามะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ใช้ได้แต่มันยังไม่จบหรอกนะใช้ใยเหนียวหนึบ ถอยออกมาเนียสเปอร์ อาร์คหลบใยเหนียวหนึบได้แต่พลาดท่า เท้าของอาร์คติดกับใยเหนียวหนึบ วิโอลายิ้ม ตอนนี้ล่ะลำแสงแช่แข็ง ใช้ teleport เลย ลำแสงแช่แข็งกำลังพุ่งมาที่อาร์ค แต่อาร์คใช้ teleport เพื่อหลบจึงทำให้วิโอลาอึ้งแล้วพูดด้วยเสียงที่ตกใจ เนียสเปอร์ใช้ teleport ได้งั้น ไลลี่พูดพร้อมกับทำหน้าภูมิใจ เนียสเปอร์ของหนูเก่งใช่ไหมล่ะคะ ใช่เป็นครั้งแรกเลยที่เห็นเนียสเปอร์ใช้ teleport ได้แต่ว่าการต่อสู้ยังไม่ตัดสินสักหน่อยอาเมทามะลำแสงซิกแอนไอลอ teleport ไปด้านหลังอาเมทามะแล้วใช้ข่วนต่อเนื่อง อาร์คหลบลำแสงซิกนอลอแล้วใช้ข่วนไปที่ด้านหลังอาเมทามะอย่างต่อเนื่องจนทำให้อาเมทามะหมดสภาพการต่อสู้ อาเมทามะกลับมาต่อสู้ได้ดีเลยนี่ ไลลี่เขินนิดหน่อยที่ได้ยินคำชมของวิโอลาแต่มันยังไม่จบหรอกนะออกมาวิวิยอง กลับมาพักก่อนเนียสเปอร์ ผมวิ่งกลับไปหาไลลี่แล้วเธอก็หยิบโปเกบอลออกมายายาโคมะ วิวิยองใช้ผงหลับไหล ยายาโคมะใช้เคียวสายลม เคียวสายลมของยายาโคมะโดนวิวิยองนิดหน่อยแต่ยายาโคมะโดนผงหลับไหลของวิวิยองเต็มๆ ตอนนี้แหละโซล่าบีม ยายาโคมะโดนโซล่าบีมเต็มๆทำให้หมดสภาพการต่อสู้ทันที กลับมายายาโคมาสู้ได้ดีมากต่อจากนี้ขอฝากเธอด้วยนะ ผมยิ้มแล้วพยักหน้าให้เธอ อาร์คกระโดดไปข้างหน้าพร้อมกับตั้งท่าพร้อมสู้ วิวิยองสายลมกรรโชก วิวิยองสร้างลมแรงจนทำให้อาร์คตัวลอยไปตามลม เนียสเปอร์ทรงตัวให้ได้ ไลลี่ตะโกนไปที่อาร์ค อาร์คคิดกับตัวเอง พิคาชูคงจะรู้สึกแบบนี้สินะแต่ว่าฉันใช้ Psychokinesis เพื่อทรงตัวนี่นา อาร์คเริ่มใช้ Psychokinesis เพื่อทรงตัวกลางอากาศ มันได้ผล ทำได้ดีมากตอนนี้จะต้องหลุดจากสายลมกรรโชกให้ได้ก่อน อาร์คพยายามเบี่ยงตัวออกจากสายลมกรรโชก และสำเร็จอาร์คออกมาจากสายลมกรรโชกได้แต่อาร์คเหนื่อยจากการต้านลมของวิวิยองเป็นอย่างมาก วิโอลาที่เห็นอาร์คกำลังเหนื่อยจึงเห็นโอกาสที่จะโจมตี วิวิยองใช้ผงหลับไหล เนียสเปอร์หลบเร็ว ไลลี่ตะโกนไปหาอาร์คแต่อาร์คไม่เหลือแรงที่จะหลบผงหลับไหล จึงทำให้อาร์คโดนผงหลับไหลเต็มๆ ปิดฉากเลยวิวิยอง Solar Beam วิวิยองกำลังชาต่อ Solar Beam เนียสเปอร์หลบเร็ว ไลลี่ตะโกนไปที่อาร์คแต่อาร์คไม่ได้ยินเพราะฤทธิ์จากผงหลับไหล และคิดกับตัวเอง ง่วงจัง อาร์คยืนโซเซ วิวิยองชาต่อ Solar Beam เสร็จแล้ว โจมตี Solar Beam พุ่งเข้าหาอาร์คแบบเต็มพลัง จนทำให้อาร์คกระเด็นไปข้างสนาม เนียสเปอร์ ไลลี่ตะโกนไปหาอาร์คด้วยความเป็นห่วง หลังจากนั้นภาพก็มืดลง ภายในความทรงจำของอาร์ค แกมันไร้ค่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยแกมันเป็นคนไม่มีอะไรดีสักอย่าง เสียงที่ดังขึ้นมามันคือเสียงด่าทอ จากตอนที่ผมเป็นมนุษย์ จะชาติก่อนหรือตอนนี้ก็เป็นไอ้ขี้แพ้ตลอดอุตส่าห์คิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับไลลี่ได้ แต่สุดท้ายทุกอย่างก็เหมือนกับชาติก่อน ไม่มีใครอยู่เคียงข้างไม่มีใครยอมรับทุกๆอย่างรอบตัวอาร์คเริ่มมืดลงเรื่อยๆ แต่แล้วก็มีแสงสว่างค่อยๆสว่างขึ้น เป็นภาพของไลลี่ที่พบกับผมครั้งแรก และเสียงที่อ่อนโยนพูดขึ้นว่า เมื่อวาน เก่งมากเลยเนียสเปอร์ เป็นภาพที่เธอยิ้มให้ผมอย่างอ่อนโยน จริงด้วยตอนนี้เรามีไลลี่เป็นคู่หูนี่นาผมไม่สนแล้วว่าชาติก่อนจะเป็นยังไง แต่ผมมาจะทำตอนนี้ให้ดีที่สุด อาร์คเรียนรู้ท่าใหม่ กรรมการกำลังจะตัดสิน เนียสเปอร์ แต่อาร์คลุกขึ้นอย่างช้าๆ เนียสเปอร์ไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไลลี่ถามพร้อมกับแสดงสีหน้าเป็นห่วง ผมยิ้มและพยักหน้าให้เธอ แค่ใจสู้น่ะชนะทุกอย่างไม่ได้หรอกนะวิวิยอง Solar Beam วิโอลาพูดพร้อมกับทำหน้าจริงจัง เนียสเปอร์หลบเร็วเข้า แต่อาร์คไม่หลบพร้อมใช้ท่าใหม่ Sucker Punch ใส่วิวิยอง วิวิยองได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหลังจากที่อาร์คโจมตี วิวิยองใช้ผงหลับไหลใส่เนียสเปอร์ หลบเร็วเนียสเปอร์ อาร์คหลบด้วยการ teleport ไปด้านหลังวิวิยอง ตอนนี้แหละใช้ Psychokinesis อาร์คใช้ Psychokinesis ใส่วิวิยองแล้วทุ่มลงพื้น แต่วิวิยองยังไม่หมดสภาพการต่อสู้ งั้นตัดสินกันเลยวิวิยอง Solar Beam เนียสเปอร์ใช้ท่าใหม่เลย ผมและวิวิยองตัดสินกันช่วงพริบตาเดียว ตูม เกิดเป็นฝุ่นฟุ้งขนาดใหญ่และฝุ่นก็ค่อยๆจางลง และปรากฏร่างของวิวิยองที่นอนหมดสภาพอยู่บนพื้นแต่อาร์คยังยืนอยู่ กรรมการประกาศผู้ชนะผู้ชนะคือผู้ท้าชิงเข็มกลัดไลลี่ เราชนะแล้วเราชนะแล้วล่ะเนียสเปอร์เธอพูดด้วยรอยยิ้ม แต่ผมกำลังจะล้มลงหลังจากที่ปะทะกับวิวิยองเมื่อกี้แต่ไลลี่มารับผมไว้คงเหนื่อยมากเลยสินะกลับเข้าบอลก่อนแล้วกันนะ ผมส่ายหัวเพื่อปฏิเสธเธอไม่ชอบอยู่ในบอลงั้นเหรอผมพยักหน้างั้นฉันอุ้มเธอแบบนี้เลยแล้วกันแล้วเธอก็ถูไถหน้าของผม กลับมาวิวิยองเฮอฉันแพ้ความใจสู้ของเธอจนได้แต่ก็ไม่ได้รู้สึกแย่เท่าไหร่วิโอลาพูดพร้อมกับหัวเราะเล็กๆนี่เหรียญตราของเธอต่อจากนี้ก็พยายามเข้าหลักวิโอลาส่งเหรียญตราให้ไลลี่ เหรียญตราฮาคุดันยิมมาแล้วย่าย่าผมส่งเสียงดีใจณ Pokémon เซนเตอเนียสเปอร์และยายาโคมาที่ฝากไว้หายดีแล้วจ้ะ พลังกลับมาเต็มร้อยอาพูดพร้อมกับบินไปข้างบนเพดาน Pokémon เซ็นเตอร์ ดีแล้ววนะจะที่กลับมาร่าเริงแล้วคุณจอยพูดพร้อมกับยิ้มอ่อนโยน อาแต่งครับผมในใจคิดแบบนั้นไปกันเถอะเนียสเปอร์ผมบินตามไลลี่ออกไปด้านนอก ตัดภาพมาที่เกาะเกาะหนึ่งที่คาชูเมื่อกี้รู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าปีกาเรกาเสียงที่คุ้นเคยหรือว่านี่จะเป็น